สาวประเคนถวายน้ำฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปครับ ขอเชิญคู่บ่าวสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับเชิญที่โต๊ะหมู่ครับ แล้วกราบช้าๆพร้อมกันช้าๆสวยๆสามครั้ง ครับกุมมือกันครับจับเทียนต่อเทียนชนวนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ธูปสามดอกนะครับหมายถึงพระพุทธเจ้านะครับพระกรุณาธิคุณพระปริสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณ เทียนหมายถึงพระธรรมแสงแห่งพระธรรมส่องสว่างนำทางชีวิต ดอกไม้หมายถึงพระสงฆ์นะครับ ครบพระรัตนตรัยนะครับผู้บ่าวสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และหันมาประเคนถวายขันน้ำมนต์ ทานสายสิญจน์และ ทาน แป้งทาน ห่วงมงคลครับ เจ้าบ่าวเป็นผู้นำ กันเองนะครับท่านสบายๆนะครับมีแต่ญาติญาติพี่ๆน้องๆหลวงพ่อใจดี เสร็จแล้วเชิญนั่งที่ครับ